คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลจัดพิธีประดับขีดหมวกและมอบเข็มวิทยาฐานะสานต่อปณิธานวิชาชีพพยาบาลครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลได้จัดพิธีประดับขีดหมวกมอบเข็มวิทยาฐานะและมอบหมวกรวมถึงเข็มชั้นปีนะครับให้แก่นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและความพร้อมในการก้าวสู่เส้นทางอาชีพพยาบาลอย่างภาคภูมิ โดยภายในพิธีได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐวัฒน์ วงศ์ชวลิตกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์สิริรัตน์ฉัตรชัยสุชาคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์คณาจารย์และผู้ปกครองที่มาร่วมแสดงความยินดีแก่บัณฑิตพยาบาลชั้นปีที่ สี่ รุ่นที่ สิบหก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนที่สำเร็จการศึกษา รวมถึงนักศึกษาชั้นปีที่ สอง รุ่นที่ สิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนที่ได้รับหมวกและเข็มชั้นปีซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการก้าวเข้าสู่วิชาชีพพยาบาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐวัฒน์ วงศ์ชวลิตกุลกล่าวว่าคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการผลิตบัณฑิตพยาบาลมาเป็นปีที่ สิบเก้า โดยการจัดพิธีประดับขีดหมวกและมอบเข็มวิทยาฐานะเป็นประเพณีสำคัญที่สะท้อนถึงการยอมรับในศักยภาพของนักศึกษาที่ผ่านการฝึกฝนและพร้อมนำความรู้ไปดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลและชุมชน หมวกพยาบาลไม่ได้เป็นเพียงเครื่องแบบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละความอ่อนน้อมถ่อมตนและความพร้อมที่จะให้การพยาบาลด้วยความเมตตานอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อจรรยาบรรณของวิชาชีพซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นพยาบาลที่ดี รองศาสตราจารย์สิริรัตน์ฉัตรชัยสุชาคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ก็ได้กล่าวเสริมนะครับว่าตนรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นนักศึกษาพยาบาลนั้นก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของชีวิตซึ่งไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จส่วนตัวของนักศึกษาแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น การเป็นพยาบาลไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้ทฤษฎีหรือฝึกปฏิบัติทางคลินิกเท่านั้นแต่ยังต้องมีหัวใจของความเป็นมนุษย์มีศรัทธาในความดีมีความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เพราะการพยาบาลเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้ป่วยโดยตรงดังนั้นทุกคนต้องตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทตนเองและปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจของผู้ให้ครับ ทั้งนี้พิธีประดับขีดหมวกและมอบเข็มวิทยาฐานะในครั้งนี้จึงเป็นทั้งการแสดงความยินดีและเป็นแรงบันดาลใจให้นักศึกษาพยาบาลทุกคนมุ่งมั่นพัฒนาตนเองพร้อมเดินหน้าเป็นกำลังสำคัญของระบบสาธารณสุขไทยต่อไปครับ